สนับสนุนโดย เอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดอีกครั้งครับ กับช่วงนี้เมนู Recommend ครับ และตอนนี้ผมอยู่กับ Food Specialist ของเราครับ ผู้เชี่ยวชาญอาหารตะวันตกเชฟแดเนียลอาทัสครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต็มอิ่มกับอาหารตะวันตกต้นตำรับ พบกับเคล็ดลับการปรุงอย่างมืออาชีพมากประสบการณ์ ที่ยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้จานอาหารได้อย่างง่ายๆ กับเชฟแดเนียลอัลทัส เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารตะวันตก
เชฟครับ วันนี้เมนูที่เราจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมคือเมนูอะไรครับ
วันนี้เราทำ magic ในครัวเราทำไอติมทอด
ไอติมทอดอ่าเป็นไอศครีมและเอามาทอด
ใช่ ใช่ไอติมทอดได้ยะ
อ่า ครับผม วิธีการคัดเลือกวัตถุดิบในเมนูนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
เป็นคอร์นเฟลกคอร์นเฟลกยะ
คอนเฟลก อ่าต้องใช้คอนเฟลก
อันนี้ ต้องใช้คอร์นเฟลกยะ
และไอศครีมเนี่ยเราต้องแช่ให้แข็งมากๆเลยไหมครับ
ยะต้องแช่แข็งมากๆยะใช่อันนี้ถูกต้อง if ไม่แข็งมากตั้งน้ำกับไอติมไม่ได้
อ๋อ ถ้าไอศครีมไม่แข็งมากนะครับ เวลานำไปทอดหรือว่านำไปคลุกเนี่ยก็อาจจะเหลวเป็นน้ำได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นอกจากไอศครีมที่จะต้องแข็งแล้วคอนเฟลกที่เราจะเลือกใช้เนี่ยควรจะต้องมีคุณสมบัติยังไงไหมครับ
เอ่อแต่คอร์นเฟลกผมใช้ทุกชิ้นเป็นเหมือนกันรสชาติดีมากๆเพราะว่าได้อบนานๆอุณหภูมิเรื่อยๆ
ครับผม
อันเป็นถุงหนึ่งกิโล
อ๋อ ก็ใช้คอนเฟลกขนาดถุง หนึ่งกิโลนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คือขนาดก็จะใกล้เคียงกัน แล้วก็สามารถนำไปอบนำไปใช้ได้คุณภาพที่เท่าเทียมกันอีกด้วยอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เกิดความประหยัดในการที่จะใช้ในการประกอบอาหารอีกด้วยนะครับ เอาละครับ และก่อนที่เราจะไปดูวัตถุดิบและก็วิธีการในการทำนะครับ ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าร้านอาหารร้านไหนที่ได้รับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับมืออาชีพใช้เอโร่กับออมสินพิมพ์ผลิตเช่นเคย แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ วันนี้ออมพาคุณผู้ชมมาอยู่แถวบางแก้วกันเพื่อมาตามหาร้านอาหาร ที่ยกก็เป็นมืออาชีพใช้เอโร่แต่ว่าจะเป็นร้านไหน เดี๋ยวตามออมไปเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Noodle Garden เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูในครัวกันดีกว่าว่าร้านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของเอโร่กันบ้างค่ะ ตอนนี้ออมก็ตามกลิ่นหอมๆเข้ามาในครัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เชฟคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังทำเมนูอะไรอยู่คะ
อ๋ออันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งจัมโบ้นะครับ
เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ตรงไหนคะเชฟ
อ๋ออ่าแน่นอนครับถ้าเป็นซุปนี่ก็ต้องเด่นที่ซุปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆ
ครบถ้วนตามหลักของมืออาชีพใช้เอโร่เป๊ะขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมนูสร้างสรรค์ วัตถุดิบมีคุณภาพ รวมถึงร้านบรรยากาศดีๆ แบบนี้ ยืนยันความอร่อยได้เลยค่ะ เมนูคุณภาพด้วยสินค้าคุณภาพแบบนี้ มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพให้กับร้านโนเดิลการ์เด้นไปเลยค่ะ อาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะคะ ว่าออมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาร้านอาหารร้านไหน ที่ยกให้เป็นมืออาชีพใช้เอโร่วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ